ครับก่อนอื่นก็สวัสดีทุกท่านกันเลยนะครับเจออีกหนึ่งคลิปครับอยู่กับช่องทีมงานร้อยอาชีพวันนี้เลิกงามยามดีครับตัดสับปะรด ดันทางครับวันนี้ ของศิษย์เอกมือใหม่หัดดันครับ ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้กับช่องทีมงานร้อยอาชีพนะครับ เริ่มเพิ่งหัดดันครับ ยังมีตะกึกตะกักบ้างเล็กๆน้อยๆครับ หัดไปเรื่อยครับเด็กก็เก่งคนเราเกิดมาไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิดแล้วครับออกจากท้องพ่อท้องแม่มาก็ต้องฝึกฝนกันไปครับ เดี๋ยวก็เป็นเองค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับบอกได้แนะนำได้ อยู่ที่คนจะสนใจหรือไม่สนใจครับ ถ้าคนมันไม่สนใจบอกให้ตายมันก็ไม่ทำแล้วครับ เริ่มคล่องขึ้นนิดหน่อยครับเรื่อยๆให้ดันเกียร์ช้าๆก่อน อยู่กับ M8540 ครับวันนี้ มาเป็นพี่เลี้ยงครับให้1 วัน นี่จะรวยแล้วครับตัดสับปะรดราคาก็โอ้โห แพงเหลือเกินเลยครับช่วงนี้ เพิ่งเริ่มครับ ใจเย็นๆครับค่อยๆสอนค่อยๆเป็นค่อยๆไป ปาดขยะทิ้งก่อนแล้วค่อยเกลี่ยถางที่หลัง ดึงกลับไป ดึงขยะเนี่ยกลับไป รถก็เพิ่งได้67 ชั่วโมงครับ เป็นรถกลุ่ม ค่อยเป็นค่อยไปครับบอกไม่ต้องรีบ เดี๋ยวก็เก่งครับ
พี่โอเขาก็ ปุ๋ยก็เก็บภาษียังหนัก
น้ำมันก็แพงเหลือเกินเลย
ปุ๋ยก็ต้องว่าน้ำมัน
เดี๋ยวจะรวมตัวรถไถไปแล้ว นี่ วางอย่างเดียวไม่ต้องกดเดี๋ยวมันดูดลงไปเองคอยเลี้ยงไว้อย่างเดียว คอยยกเลี้ยงไว้ไม่ต้องกด
กดไปเลยละ
ถ้ากดเดี๋ยวมันดูดไปเลยเหอะ ค่อยๆเลี้ยงไว้ ตรงนี้น้ำมันก็ ลิตรละ29.60ครับโอ้โห สงสัยต้องรวมตัวรถไถแล้วมั้งครับ น้ำมันก็ขึ้นแต่ค่าไถยังคงที่ครับเท่าเดิม พืชผลทางการเกษตรก็ ราคาก็ ดีเหลือเกินเลยครับ กำลังตัดสับปะรดกันด้วยครับนี่ หัวก็ดีจังนะครับ ป่านนี้ยังไม่ได้ตัด ครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องทีมงานร้อยอาชีพนะครับ เมื่อกี้ก็ขึ้นดันให้นิดหน่อย ยังขาดความมั่นใจอยู่ ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยเจอคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพอดีว่าจะไปมีงานเป็นของตัวเองจะไปถ่ายให้เขาสักหน่อยครับรถตัวเองเจอคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ